สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ jpgarage มาพบกับมหากาพย์สายไฟเวสป้าภาคสอง วันนี้เราจะเริ่มจากการเช็คไฟหัวเทียนก่อนว่ามีไฟหัวเทียนหรือเปล่า พอเริ่มเช็คไฟหัวเทียนก็ไฟหัวเทียนไม่มา อันนี้ก็งานเข้าต่อ สาเหตุที่ไฟหัวเทียนไม่มาเนี่ยเกิดจาก pulser ไม่ส่งสัญญาณ หรืออาจจะเป็นที่กล่อง อี ซี ยู มีปัญหา วิธีวัด pulser ก็ง่ายๆ ตั้งมิเตอร์ไปที่แรง เอ ซี แล้วก็เอาสายมิเตอร์ไปจับกับขั้ว pulser บวกลบ แล้วก็ทำการสตาร์ทเครื่องยนต์ ถ้ามีแรงดันขึ้นตามวิดีโอเลย แสดงว่า pulser ไม่เสีย พอกูเห็นว่า pulser ไม่เสีย ในใจกูคิดแล้ว กล่อง อี ซี ยู พังแน่ แต่กูคิดในแง่ดีไว้ก่อน อาจจะเป็นสายสัญญาณ pulser มันเสียก็ได้ กูเลยทำการวัดความต่อเนื่องของสายไฟ pulser ปรากฏว่ามันไม่เสีย ทีนี้กูเลยคิดว่ากูต้องวัดความต่อเนื่องของสายไฟระหว่างอุปกรณ์ไปหากล่อง อี ซี ยู ทุกเส้น ความยากมันก็เริ่มยากขึ้น เพราะกูต้องหาก่อนว่าแต่ละเส้นที่วิ่งไปหากล่อง อี ซี ยู ในแต่ละสล็อตในแต่ละช่องของมันเนี่ยเป็นอะไรบ้าง ก็ทำการจดบันทึกไว้ให้ตรงตามช่องของขา อี ซี ยู ทั้งหมด กูบอกเลยว่ากว่าจะหาครบทั้งหมดเนี่ยกูหมดไปครึ่งวัน ทีนี้พอกูได้ข้อมูลทั้งหมดแล้วว่าสายเส้นไหนเป็นอะไรไปหาขา อี ซี ยู ที่เท่าไหร่ กูก็เลยทำการวัดของจริงบนรถที่ได้คือไม่ว่าจะเป็นสายจากปั๊มน้ำมันเชื้อเพลิงไปกล่อง อี ซี ยู ว่า ตัว ที พี Sensor ไปหากล่อง อี ซี ยู ไม่มีเส้นไหนเสียเลย ยกเว้นหัวฉีดไปกล่อง อี ซี ยู กูเจอว่ามันขาดใน กูเลยทำการซ่อมแซมและต่อสายเส้นนี้ให้เรียบร้อย และทีนี้ก็เท่ากับว่าสายของสายไฟชุดนี้สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แม่งเอ้ย เท่ากับว่าสายไม่เสียแย่แล้ว ทีนี้ก็กูต้องไปหากล่อง อี ซี ยู มาลองสินะ กูเลยบอกกับตัวเองว่าวันนี้พอแค่นี้ กูเอาไว้ต่อภาคสามแล้วกันนะ มึงดูสิ เล่นแต่เช้า ยันฟ้ามืด
哎呦我的妈！